เอาเร็วๆ
สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ตีโค้งนิดนึง เหมือนกับเรายืนรับพระราชทานปริญญาบัตร
กำลังจะทำพิธี จุดเทียนชัยนะครับ
นะครับ นะ
กับเปิดกรวยนะครับ
ปริญญาชีวิตนะครับ โอเคข้างนู้นด้วยนะครับ เอาผู้ชาย เอาขอโทษครับตากล้องไม่ข้ามมาเลยครับข้ามมาเลยนะครับตั้งกล้องทิ้งไว้ เอาเร็วๆครับข้ามเลยนะครับเร็วๆนะครับข้ามมาเลยนะครับทุกท่านได้เลย FC พี่น้องประชาชนที่มาเชิญเลยครับ ท่านจะเป็นหนึ่งในส่วน
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ของวินาทีนะครับต้องข้ามมาอย่ามัวแต่ถ่ายนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องการถ่าย ยืนเลยครับผู้หญิง
อยากได้
รู้สึกผู้หญิงจะฟังรู้เรื่องกว่าผู้ชาย
<laughs>
นะ ผู้ชายครับ มาเลยครับ
เออ
ข้ามมาเลยนะฮะทุกท่านนะครับข้ามมาเลย
บรรยากาศล่าสุดนะครับ
ขออนุญาตนะครับ ท่านสุภาพบุรุษ
<laughs>
สุภาพ
ไม่
เรารีบมานะครับเดี๋ยวเราจะต้อง ทำเวลานะครับ ทุกท่านเลยนะครับ
กำลังขึ้นไลฟ์อยู่ขึ้นไลฟ์ไม่ทัน
แมงกะพรุน แมงเต่าทองแมงกะบี้
เป็นเพลง
จักรีข้ามมาเลยครับ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับพี่วีออส
อย่าให้ได้เอื้อนอย่าให้ได้เอื้อน
ปาดาข้ามมาเลยครับ
กัปตันนะครับมาแล้ว
พี่ต่อยข้ามมาครับโพ
ลุงตูมตามอีกแล้วนะโหลุงตูมตาม
ชัยโพธินะครับ พี่ต่อ
ไปหลัง
ไว้ไม่ได้ไหมครับเดี๋ยวเรามาแสดงความจงรักภักดีกันก่อนนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ
คนละใบคนละใบ
ผมเชื่อว่าทุกท่าน ตั้งสำเร็จแล้วนะครับ
อ๋อนี้ร้องได้อยู่ เอาเลย
เราจะทำให้ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ระหว่างท่านทนายสมเกียรตินะครับ
บรรยากาศ
ทนายของประชาชนนะครับแล้วก็
ภาพประวัติศาสตร์นะภาพประวัติศาสตร์
ทีมยูทูบเบอร์นะครับ ที่เป็นสายของลุงพลนะครับที่เราอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะครับ ก็เรามาร่วมแรงร่วมใจครับ แสดงความจงรักดีครับ ต่อองค์พระบาทสมเด็จ
ตั้งกล้องเรียงสวยงามเลยเนาะ
เกือบร้อยครับ
ในหลวงของเรานะครับ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวนะฮะ ทุกท่านอย่าห่วงกล้องนะครับ มันร่วมเป็นหนึ่งใน ประวัติศาสตร์นะครับ มันไม่มีจัดงานอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ให้ข้ามมายืนข้างนี้ มาแสดงความจงรักภักดี มาร่วมแสดงพลังความสามัคคีกันนะครับภาพนี้จะออกไปทั่วโลกนะ จะมีการถ่ายทอดนะครับ ออกไปหลายๆประเทศนะครับคุณไม่อยากออก
โกโกไลครับ
นะครับ
หมอหนุ่มนะครับรีบเลยนะครับเดี๋ยวเวลาเราจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครั้งที่สองนะครับลุงเตือนครั้งที่สอง
เอาเลยเอาเลย
นะครับ
เอาเร็วๆนะครับระวังนิดนึงนะครับ
พี่อ๋อก็มานะครับอาจารย์ครับอาจารย์
ระวังรถนะครับ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับเชิญเลยครับ นะครับ
พี่อ๋อกินน้ำอยู่พี่อ๋อกินน้ำอยู่กินน้ำอยู่
กินอ้วนรวยครับกินอ้วนรวยครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
มาเลยนะครับข้ามมาครับข้ามมา
ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์
ข้ามมา สวยงามมาก
นะครับ
ยามโพเพเดี๋ยวแสงจะหาย ต้องรีบเพราะเดี๋ยวแสงจะหายอาทิตย์อัสดงนะครับกำลังสวยงามอ่ะโอเคนะพี่พลนะขอมอบหน้าที่ให้กับพิธีกรในงานนะครับ ขอเชิญพี่นัทนะครับ
บรรยากาศก่อนทำพิธีนะครับ
นะครับผม
มีแมสกันไหมมีแมสกันไหมใครมีใส่ก่อนไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะเอา
บรรยากาศนะฮะส่วนที่เหลือก็คือกล้องนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหกล้องนะครับผมโอ้ฮะนี่ไม่มีที่วาง
นัทยาเลิศปรณัทค่ะขอรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้คือเพื่อแสดงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และเพื่อให้เกิดความรักสามัคคีซึ่งกันและกันและรวมถึงเพื่อขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคน
การบ้าน
ท่านนะคะที่มีส่วนสนับสนุนผลักดันทำให้ผลิตภัณฑ์ลูทินแซดบายมั่งมีเป็นที่รู้จักและยอมรับถึงประโยชน์ของอาหารเสริมบำรุงสายตามาอย่างต่อเนื่องและดีขึ้นตามลำดับในวันนี้ถือเป็นวันดีค่ะดิฉันขอเชิญชวนพี่น้องพ่อแม่ชาวกกอกพี่ๆน้องๆชาวยูทูบเบอร์คณะทำงานทีมมั่งมีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ณลานพญานาคบ้านกกอกแห่งนี้ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเราและเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณแม่จินตนามงคลและท่านอาจารย์แนทกุลสิงห์คุณพ่อสมพรมงคลจะมานำร้องเพลงและบรรเลงดนตรีประกอบเพื่อเป็นมิ่งขวัญแก่ทุกท่านทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามปณิธานของในหลวงทั้งสองพระองค์ ที่ต้องการให้ประชาชนชาวไทยมีความรักสามัคคีและหวงแหนแผ่นดินไทยอันเป็นแผ่นดินเกิดนี้ไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไปขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วขอเรียนเชิญนายสมเกียรติโรจนะวรกมลทนายความและที่ปรึกษาพิเศษฝ่ายกฎหมายนายกอบจ.สกลนครเป็นตัวแทนประธานประชาชนทุกหมู่เหล่าณที่นี้เปิดกรวยมงคลเพื่อถวายพระพรชัย ขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แถวตรงนะครับเท้าชิดนะครับ ยืนด้วยความเคารพนะครับ
ข้าวรพุทธเจ้า
เอามโนและศิลาการ นพภูมิบาทบุญใหญ่เล เอบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระพระบริบาล คุณพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาล พระประสงค์ใด ทรงสฤษ ดัง วังวฤหาฤทัย หยุดจะถวายชัย ชัยโย
ถึงอยู่แคว้นใด ให้สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ถึงทำเข้าทางสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากลัทธิ มีสิทธิเสรีสันติของเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถาน ส่งน้ำกระเทือน เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง โบราณสถานส่งน้ำกระเทือน เกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนยง ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ ทรงพระเจริญ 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 นะครับ
ท่านจะเห็นว่าเราไม่ได้กีดกั้นเราเป็นคนไทยในแผ่นดินเหมือน